ต่อไปเดี๋ยวเบสจะพาทุกคนไปดูว่าพ่อเขาอยู่ที่เนี่ยเขาอยู่ยังไง อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาโม้ไว้เนี่ย
โท พุท โธ
ถ้าเกิดว่าเดินจงกรมเนี่ยก็คือต้องแบบว่า
นี่ไง
ต้องจน
ก่อนนอนก่อนนอน นี่เขาเรียกว่า ถ้ำเหล็กไหลนะครับก็ สมัยก่อนนี้นะครับก็เหล็กไหลเกิดที่นี่เป็นหินสีดำร่องสีดำครับจะอยู่กันทางนี้ฮะเป็นเนี่ยฮะนี่จะเป็นร่องของเหล็กไหลสมัยก่อนนะครับเนี่ย ร่องของเหล็กไหล
คณตถายะ
ติสรเนนะ
ติสรเน
สห นัสเม นตุ
วันนี้นะคะอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแสงมาแล้วแสงมาแล้ว
แสงมาแล
หนู้พ่อมอง
ว
วันนี้เอาใหม่1
อยู่
2 3สวัสดีค่ะพบกับ
หนูขึ้นมา
channel Kamsing Family เห็นไหม เรามาหาพ่อนะคะก็คือพ่อมาแบบปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้นุ่งขาวห่มขาวนะคะ ถือกล้อง
พ่อสวัสดีครับผม
เชิญครับเชิญครับโอ้โห มาคุณนายสะอาดเข้าวัดเนี่ย
ไม่ฉันมาควบคุมลูกฉัน
ฮะ
เขาประมาณว่าไม่ได้มาหาพ่อมาเป็นเพื่อนลูกเขาก็มาหาพ่อนั่นแหละเขาปาก
มาอะไรนะ ไม่ได้ยิน
แข็ง
ได้ลูกสาวเก่งขึ้นครับ
อ้าวนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ได้ลูกสาวเก่งขึ้นแล้วก็สวยขึ้นครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วจิตใจสงบครับเพราะว่าไม่ได้โดนแม่อ้อยบ่น
สาธุ <laughs> แม่ไม่ได้ยินดีนะแม่ไม่ได้ยิน
ยกจับ
อาจารย์ไพโรจน์นะคะที่เขียนยันให้เบส
ตรงเนี่ยรับไม่เสียรับยันไปนี่ ไม่ได้หยุดเลยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ค่ะสาธุค่ะ
<laughs>
อาจารย์ต้องเขียนให้หนูใหญ่กว่าเดิมตอนนั้นหนูได้เท่านี้ตอนนี้ต้องได้อย่างนี้เลยติดรอบ
ยังไม่พอ เดี๋ยวมึงก็เหนื่อยตาย
หนูก็เหนื่อยใช่ไหม ตอนนั้นเบสได้ยันแล้วอาจารย์ก็บอกว่าจะรวยขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเบสก็แบบใช่เหรออาจารย์หนูเนี่ยนะอะไรเงี้ย
ตอนนั้น
แต่หนูก็ไม่ได้รวยขึ้นนะคะก็จ้างงานได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่จ้างงานหนู จ้างได้นะคะบ้านสองหลังแล้วก็รถอีกมากมายที่ต้องรับผิดชอบนะคะก็จ้างได้
ดูแลพ่อด้วย
อันนั้นต้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ดูแลพ่อด้วย
ขีดเส้นใต้เลยว่าแน่นอนอันนั้น
ดูแลพ่อด้วย
เริ่มตรงไหนคะจากข้างในเหรอคะ
ข้างในดิ เอาแบบดีเลยนะ เราให้ไหวนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอานะ
มาแล้วมาแล้ว ตื่นเต้นอะ อาจารย์มองเห็นไหมมันเป็นเงาไหม
ใช่
มันเป็นเงาไหมพี่ตรงๆพี่ตรงต้องเฉียงมาอีกไหม
ไม่เป็น
นี่ชื่ออาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ไพโรจน์ สวยงาม โหเขียนว่ารวย
รวย
รวย
อ่า
รวยโหยขอบคุณค่ะ สวยมาก สาธุสาธุ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวต่อไปตอนนี้เราเจิมรถด้วยอาจารย์ไพโรจน์เจิมให้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเบสจะพาทุกคนไปดูว่าพ่อเขาอยู่ที่เนี่ยเขาอยู่ยังไง อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาโม้ไว้เนี่ยว่าเขาโม้ไว้เนี่ยว่า เนี่ยพ่อนะ ตื่นตี 5มาสวดมนต์ตอนเที่ยงนะก็ต้องเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ต้องนั่งสมาธินอนก็ต้องเข้านอนห้ามเล่นโทรศัพท์หลัง2 ทุ่มอะไรอย่างนี้
ดูมือดูมือ
เดี๋ยวจะให้พ่อรีวิวว่าเขาอยู่ยังไงนะคะ ไปพ่อพาเบสไปเลยรีวิวสิ
สวดมนต์ได้เลย
สวดมนต์ได้แล้ว
พุท โธ พุท โธ พุทโธ
ประมาณ100 เมตรฮะ
แล้วก็กลางคืนนี่ห้ามปวดหนักถ้าปวดหนักต้องลงเขา
ห้องน้ำเหรอ
ใช่ห้องน้ำอยู่ที่เดียว เขา ถ้ำนี้สมัยก่อนจะค้นพบนี่ธนูทองคำ
ฮะโอ้โหถ้ำนี่ฮะ
ใช่สมัยรัชกาลที่ 6
คือเราต้องขึ้นไปบนนู้นเลยครับ
ใช่
แม่เริ่มจะแหลบแม่เริ่มแฉลบ
ออกกำลังกายบ้าง อากาศดีพ่อเดินทุกวันเนี่ยอยู่นี่จะมีทั้งหมด เกือบ80ถ้ำ
แล้วพ่อนอนในถ้ำเหรอ
พ่อนอนในถ้ำ
โอ้มันหนาวอยู่นะนี่เนาะ
แต่อากาศดีนะไม่แต่อากาศดีไม่ได้ร้อนเนอะไหมก็นอนคือนอนได้อะเฮ้ยโอ๊ตถ่ายทางเดินดิทางเดินแบบว่า
สุดแล้วแม่
เฮ้ยมันชันอยู่นะ
จริง
มันต้องใช้แรงในการเดินอยู่นะ ไม่ใช่เดินขึ้นง่ายๆนะ ก็คือเดินมาเนี่ยเป็นขบวนเนี่ยเห็นตรงๆคนเดียว แต่เบสชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะดูปะ ดูผจญภัยดู adventure ดิ ฉันชอบอีกแล้วโอ๊ต
ชอบอีกแล้ว
มีความสุขกับการทำอะไรแบบนี้มาก ถ้าพี่ตรงไม่กลัวตั๊กแตนเดี๋ยวชวนพี่ตรงเข้าป่าแล้วนะ
อย่าพูดถึงตั๊กแตนอย่ามาพูด
ท้องฟ้าสวยอะแม่
ทางลงอยู่ทางขวา
ท้องฟ้าสวยดีงามน่าถ่ายรูปมากเลย พ่อไปละ
นี่จะเป็นถ้ำเหล็กไหลปากถ้ำ พ่อเข้าไปแล้วมีแต่ค้างคาวเต็มเลย
นี่คือถ้ำเหล็กไหล
นี่ที่นั่งพี่
สังเกตดินจะสีดำหมด
<coughs>
ถ้ำวังไข่มุก
เอ้าทำไมคุณมีขวดแก้วน้ำ
เขาเอาเปียก
ผมก็ไม่รู้อยู่มันติดมือมา
ระวังว่า
พ่อจะ วิปัสสนา เดินทรงกลมในถ้ำเนี่ย
เดินจงกรมทรงกลมเดินทรงกลม เดินจงกรม
ดูปากถ้ำไหม
ถ้ำวังไข่มุก จริงเหรอ ว้าว
ต้องใช้ไฟฮะ
ข้างในมืดนะพี่บอล
ใช่มืดมืดฮะ
เข้าไปลึก
จงกรมด้านในนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเดินจงกรมเนี่ยก็คือต้องแบบว่า
นี่
ต้องจน ใช้ไฟแล้ว
นี่ฮะใช้ไฟ
ลึก เดี๋ยวต้องให้อาจารย์พาเข้าไปถ้าจะดู
โอ้
แล้วข้างในถ้ำก็มีหยดน้ำหิน ปิ้งปิ้งก็สามารถที่กินได้ใช้ว่าน้ำมนต์ ในถ้ำ
เราไหว้ไหม
เดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวถ้าดูเดี๋ยวให้อาจารย์นำทาง เข้าไปจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เยอะ
โอเค
เป็นน้ำหยดจากหิน นะครับ ลึกอยู่หลายชั้นไป
หันมานี่คือกลัวคนไม่ตาม
กลัวผีลูก
เก็บไม่หัน เบ
ไม่เขาตึงอยู่แล้ว
เดินคนเดียว
ไม่เห็นชอบหันมามองก็เลยลอง
เข้าด้วย
พ่อนอนเลย
อ่า
โอเค
นั่งปฏิบัติ
เห็นเป็นเงา
นั่งอย่างนี้เหรอ เวลานั่งนั่งอย่างนี้เหรอ
ก่อนนอนก่อนนอน
อ๋อ โอเคออกมาออกมา
แล้วดูข้างบนนะดูเห็นข้างบน รูป พญานาค อันนี้ก็เป็นอัฐิของพระที่มาจำศีลแล้วก็ตายที่นี่
นี่นะคะตรงนั้น
ที่นี่ น่าอยู่ไหม
ถ้ามาปฏิบัติธรรมไง ถ้าเบสว่างเบสก็มาได้ เอาจริงเบสไม่ใช่แม่นะทำได้อะไรอย่างเงี้ย adventure แค่นี้พ่อแล้วก็ไหว้ตรงนี้ ไหว้ตรงนี้
สวดมนต์ที่นี่ ตีห้า ตีห้า แล้วก็ บ่าย แล้วก็กลางวันจะมี สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็เดิน จงกรม
จงกรม
จงกรม แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็กินเจวันละมื้อมีแต่ผัก วันละมื้อ ก่อนเที่ยง นอกนั้นก็กาแฟโอวัลตินอย่างเดียว
สรนังวรัง เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคา รัง อาเปอุเตจยัญจากุมาเอกราชาหริสวโนปภาวิปพังโสตังตังนามัสสามิอาริสวนังปภาวิปภาโสเตสกุตาวิหารังนะโมวิสุทธิยามังโสปนิทังปกาโมโตทังสัพพะสัพพะอีหิติอีอีอีพุทธโมเลย พุทธกาโมละเพปุตังธนภา สันหังกราทโย พุทธา อันสมิง โมคารโนจวามเกมเหสีจิตวาทโก
ขาลงเร็วมากเลยอะดูนะคะเราจะไม่เห็นหน้าใครเลยข้างหลัง <laughs> จะมีแต่ไฟ ชอบอะชอบอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ตไปทำคอนเทนต์เดินป่าสิ หนูชอบแบบพี่ตรง
พี่ตรง
พี่ตรงฮะ เมื่อกี้กระซิบพี่ว่ามันต้องมีตะกั่วแตนแน่ๆเลย
มีอะไร
พ่อดีขึ้นเหรอ
ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามาทุกเดือนน่าจะดี
ได้เลยครับได้เลย
หน้าขาวขึ้นไหมล่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ค่ะตรงไหนดีคะ
ที่มานี่พอไป กลับบ้านไปแล้วยังกลับไปอีก
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ค่ะเพราะว่า พอมาหลายวันนี้ไม่เคยเลย
ศีลยังไม่ได้ออกเลย
เดี๋ยวพ่อกลับพร้อมเราเลยนะคะ ก็คือพ่อมาอยู่ 7 วันพ่อจะกลับพร้อมเราเรามาวันที่7พอดีแบบไม่ได้นัดหมายแต่เดี๋ยวพ่อขึ้นไปลาก่อน
เวลาลาก่อน
เดี๋ยวไปรออยู่เนี่ยแหละ
อาจารย์ฟิตมาก
ดูดิยุงกัด ไม่กล้าตบด้วยฉัน
อาจารย์ก็ฟิตอยู่แล้ว
สะกิด
เหมือนมาปฏิบัติธรรมกับเขา
เบส 178
อ่ะพ่อ
ไปเลยนะครับ
พ่อมาแล้วนะคะ พร้อมกลับบ้าน
ผมกลับบ้าน
พอแล้ว
พ่อพร้อมกลับบ้านมาก ดีใจไหมที่ไม่มารับ
ดีใจครับ แล้วก็ได้หวยด้วยครับ
แน่นอน
ประสบความสำเร็จครับ178
ไหนเอารูปมาชมสิ
นี่
นี่ไง178
ตรงกับทะเบียนรถเลย178ไม่ได้โม้ลองหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อบาสนะคะ ออกไปจากถ้ำแล้ว
เป็นกำลังใจให้พ่อมาออกมาจากถ้ำเหมือนพ่อติดถ้ำ
เขาก็จะได้ไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รถใหม่หนูนั่งสบายไหมคะ
สบายครับ ให้กดไลค์ ใครชอบก็กดไลค์2ทีนะครับ
มันก็อันไลค์สิคะ
กด เอาแล้ว
<laughs> มันได้ที่จะบอก
ใครชอบ
ผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายไม่ได้นั่งรถเลยนะ
ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ต่อไปนี้พี่ตรงไปไหน พี่ตรงนั่งรถหนู
แล้วมีหนูอยู่ข้างๆไหม
หนูจะ ส่งคนขับรถ
แล้วหนูอะ
ตามดู
พี่ซื้อคนขับไปได้ไหม
หนูจะติด GPS ไว้กับรถ พี่ไปไหนไม่ได้
<laughs> ใครเห็นผมที่ไหนไม่ต้องบอกเบสนะครับ
ทุกคนเราทีมเดียวกันรู้ๆกันอยู่
<laughs>
รักทุกคนที่บอก บ๊ายบาย